ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
พาย พิชยาภา วัย ยี่สิบห้า ปี นักออกแบบกราฟิกฟรีแลนซ์ ผู้รักอิสระและใช้ชีวิตเรียบง่าย กำลังยืนหน้ายุ่งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง เธอกำลังพยายามเลือกว่าจะซื้อนมยี่ห้อไหนดี เพราะนมที่เธอชอบหมดสต็อกไปเสียแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่เธอจะต้องทำเค้กวันเกิดให้คุณแม่ คุณครับ ถ้าคุณชอบนมรสจืด ลองยี่ห้อนี้ดูสิครับ เสียงทุ้มนุ่มเอ่ยขึ้น พายหันไปมอง ชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง ใบหน้าคมเข้ม ดวงตาฉายแววเป็นมิตร กำลังยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า เขาถือกล่องนมยี่ห้อหนึ่งอยู่ในมือ พายเลิกคิ้วเล็กน้อย เธอไม่ชอบให้ใครมาแนะนำอะไรแบบนี้ แต่รอยยิ้มของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด ขอบคุณค่ะ พายตอบสั้นๆ ก่อนจะหยิบนมยี่ห้อนั้นมาใส่รถเข็น ผมชื่อพีทนะครับ คุณ พายค่ะ พายตอบอย่างเขินๆ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณพาย พีทยิ้มกว้าง หวังว่านมยี่ห้อนี้จะถูกใจคุณนะครับ เขาพูดจบก็เดินจากไป ทิ้งให้พายยืนงงอยู่คนเดียว เธอไม่เคยเจอใครที่กล้าเข้ามาทักทายเธอแบบนี้มาก่อน แต่เธอก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ ทำไมเขาถึงได้คุ้นหน้าขนาดนี้นะ หลังจากเหตุการณ์ในซูเปอร์มาร์เก็ต พายก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในใจก็แอบคิดถึงพีทอยู่เสมอ เธอรู้สึกว่าเขาคือคนแปลกหน้าที่มีเสน่ห์อย่างประหลาด และรอยยิ้มของเขาก็อบอุ่นจนทำให้เธอรู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อ สองวันต่อมา พายกำลังยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่ง ทันใดนั้น รถยนต์คันหรูคันหนึ่งก็แล่นมาจอดเทียบฟุตบาท และกระจกรถก็เลื่อนลง เผยให้เห็นใบหน้าของพีท พีท คุณพาย ไม่คิดเลยว่าจะเจอคุณพี่นี่นะครับ พีทพูดด้วยความประหลาดใจ พายตาโตด้วยความตกใจ คุณพีท จะไปไหนครับ เดี๋ยวผมไปส่งได้นะครับ พายลังเลเล็กน้อย แต่ในความที่ฝนกำลังจะตก เธอก็ตัดสินใจที่จะรับน้ำใจของเขา ขอบคุณค่ะ พายตอบอย่างเขินๆ ก่อนจะเปิดประตูรถเข้าไปนั่ง ระหว่างทางในรถยนต์ของพีท บทสนทนาก็เริ่มต้นอย่างธรรมชาติ พีทเล่าว่าเขาเป็นสถาปนิกที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ และกำลังจะเปิดบริษัทออกแบบของตัวเอง ส่วนพายก็เล่าถึงอาชีพนักออกแบบกราฟิกของเธอ และความฝันที่อยากจะมีสตูดิโอออกแบบของตัวเองสักวัน คุณพายมีความฝันที่ชัดเจนมากเลยนะครับ พีชมด้วยรอยยิ้ม คุณพีทก็เหมือนกันค่ะ คุณพีทดูเป็นคนมุ่งมั่นมากเลยนะคะ การพูดคุยที่ผ่อนคลายทำให้พายรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด พีทเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน และมักจะเล่าเรื่องตลกขบขันต่างๆ ทำให้พายหัวเราะออกมาได้ตลอดทาง เมื่อมาถึงคอนโดของพาย พีทก็เดินลงมาส่งเธอที่หน้าตึก ขอบคุณมากๆนะครับ คุณพีทสำหรับวันนี้อิงฟ้ามีความสุขมากเลยค่ะ ผมก็มีความสุขเหมือนกันครับ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ คำพูดของพีททำให้พายรู้สึกอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ เธอรู้ว่าการที่ได้เจอกับเขาถึงสองครั้งในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่มันคือโชคชะตาที่กำลังเล่นตลกกับพวกเขาอยู่ คืนนั้น พายกลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกที่พองตัว เธอคิดถึงพีท คิดถึงรอยยิ้มของเขา และคิดถึงคำพูดที่เขาบอกว่า หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ เธอเริ่มสงสัยว่านี่คือพรหมลิขิต หรือแค่เรื่องบังเอิญกันแน่
หลังจากวันนั้น พายกับพีทก็เริ่มมีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่การบังเอิญเจอหน้ากันในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือป้ายรถเมล์อีกต่อไป แต่พวกเขามักจะบังเอิญเจอกันในสถานที่ต่างๆ ที่ไม่คาดคิดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านกาแฟที่พายชอบไปนั่งทำงาน ร้านหนังสือที่เธอชอบไปหาแรงบันดาลใจ หรือแม้กระทั่งในงานแต่งงานของเพื่อนสนิทของพวกเขา คุณพาย ไม่คิดเลยว่าจะเจอคุณที่นี่ พีทเอ่ยทักทายด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นพายอยู่ในงานแต่งงานของเพื่อนสนิท พายยิ้ม คุณพีทก็เหมือนกันค่ะ เธอรู้สึกว่าโลกนี้มันกลมจริงๆ ในงานแต่งงาน พวกเขาทั้งคู่ถูกจับให้นั่งโต๊ะเดียวกัน และด้วยความบังเอิญที่ไม่มีใครคาดคิด พายกับพีทก็พบว่าพวกเขามีเพื่อนสนิทคนเดียวกัน ทำให้บทสนทนาของพวกเขาสนิทสนมและเป็นกันเองมากขึ้น ตายจริง พวกเธอสองคนรู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนสนิทของพายถามด้วยความประหลาดใจ พายกับพีทมองหน้ากัน ก่อนจะหัวเราะออกมาพร้อมกัน <laughs> บังเอิญเจอกันค่ะ การได้รู้จักพีทมากขึ้นทำให้พายได้เห็นมุมอื่นๆของเขา เขาเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ มีอารมณ์ขัน และที่สำคัญ เขาเป็นคนอบอุ่นและใส่ใจผู้อื่นเสมอ วันหนึ่ง พีทชวนพายไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารบรรยากาศดี ร้านอาหารนั้นเงียบสงบและโรแมนติกเป็นใจ ให้ความรู้สึกของทั้งคู่ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณพายครับ พีทเอ่ยขึ้นหลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จ ผมรู้สึกว่า ผมกับคุณนี่มันแปลกๆนะครับ พายเลิกคิ้ว แปลกยังไงคะ ก็เรามักจะบังเอิญเจอกันบ่อยมากเลยนะครับ พีทพูดต่อ ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า นี่คือพรหมลิขิต หรือแค่เรื่องบังเอิญกันแน่ คำพูดของพีททำให้หัวใจของพายเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ พายก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ พายตอบอย่างเขินๆ พีทยิ้ม แล้วคุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมครับ พายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พายไม่ค่อยเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรอกค่ะ แต่พายเชื่อเรื่องความรู้สึก คำพูดของพายทำให้รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพีท ผมก็เชื่อเรื่องความรู้สึกเหมือนกันครับ และตอนนี้ผมรู้สึกดีกับคุณมากนะครับคุณพาย คำพูดของพีททำให้หัวใจของพายพองโต เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะพูดความในใจออกมาตรงๆแบบนี้ พายก็รู้สึกดีกับคุณพีทเหมือนกันค่ะ พายตอบอย่างที่เสียงสั่น พีทยิ้มกว้าง เขายื่นมือมาจับมือของพายเบาๆ งั้น เราลองคบกันนะครับ พายพยักหน้า ค่ะ พีทดึงพายเข้ามาโอบกอดอย่างอบอุ่น พายซบหน้าลงจับอกของเขา รับรู้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจของเขาที่เต้นรัวไม่แพ้เธอ ผมรักคุณนะพาย พีทกระซิบเบาๆ พายยิ้ม พายก็รักคุณพีทเหมือนกันค่ะ ความรักของพวกเขาเริ่มต้นจากความบังเอิญที่ไม่ธรรมดา จากคนแปลกหน้าสองคนที่มักจะเจอกันในสถานการณ์แปลกๆเสมอ ตอนนี้ได้กลายเป็นคู่รักที่แสนอบอุ่นแล้ว
หลังจากที่พายและพีทตกลงคบกันอย่างเป็นทางการ ชีวิตของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปที่ร้านกาแฟที่พวกเขาชอบไป การเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแม้กระทั่งการนั่งดูหนังเงียบๆอยู่ด้วยกันที่คอนโด คุณพีทคะ วันนี้คุณพีทอยากทานอะไรคะ พายถามในเช้าวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ในรถ พีทยิ้ม คุณอยากทานอะไรก็ทานเถอะครับ คำพูดของพีททำให้พายรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างประหลาด เธอรู้ว่าการที่ได้เห็นเขายิ้มและหัวเราะ นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด ความรักของพายและพีทไม่ได้มีเพียงแค่ความหวานชื่น แต่ยังมีความเข้าใจและสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกเรื่อง พีทสนับสนุนพายในอาชีพนักแบบกราฟิกส์ของเธอเสมอ และมักจะให้กำลังใจเธอ เมื่อเธอต้องเจอกับความเหนื่อยล้าจากการทำงาน คุณพายพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ พีทพูดในวันหนึ่งเมื่อเห็นพายกลับมาจากการทำงานที่ยาวนาน เดี๋ยวผมจะนวดให้ พายซบหน้าลงกับอกของพีท เธอรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้ว่าเธอโชคดีแค่ไหนที่มีผู้ชายดีๆ แบบเขาอยู่เคียงข้าง ในทางกลับกัน พายก็พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพสถาปนิกมากขึ้น เธอสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับออกแบบอาคาร และมักจะถามคำถามพีทเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆ ที่เขากำลังทำอยู่ คุณพีทคะ ตึกนี้สวยจังเลยนะคะ พายถามในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นในเมือง พีทยิ้ม คุณอยากรู้ก็ดีแล้วครับ เขาพูดพลางอธิบายเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการออกแบบตึกให้พายฟังอย่างละเอียด ความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้นทำให้พายได้เห็นมุมที่อ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของพีทมากขึ้น เขาเป็นคนทุ่มเทให้กับงาน และรักคนที่เขารักมาก แต่เส้นทางความรักของพวกเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป พีทมีคุณหญิงแม่ที่ค่อนข้างหัวโบราณ และไม่ค่อยชอบใจที่ลูกชายไปคบกับผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้มีฐานะเท่าเทียมกัน พีทแม่ไม่ชอบผู้หญิงคนนั้น คุณหญิงแม่พูดขึ้นในวันหนึ่ง แกควรจะหาผู้หญิงที่เหมาะสมกับแกมากกว่านี้ พีทพยายามอธิบายให้คุณหญิงแม่เข้าใจว่า เขารักพายมากแค่ไหน และพายก็เป็นคนดี แต่คุณหญิงแม่ก็ยังคงไม่ยอมรับ ถ้าแกยังคบกับผู้หญิงคนนั้น แม่จะตัดแม่ตัดลูกกับแก คุณหญิงแม่ขู่ คำพูดของคุณหญิงแม่ทำให้พีทรู้สึกหนักใจ เขาไม่อยากทำให้คุณหญิงแม่เสียใจ แต่เขาก็ไม่อยากเลิกกับพาย พีทเล่าเรื่องทั้งหมดให้พายฟัง พายรู้สึกเสียใจมาก เธอไม่เคยคิดว่าความรักของพวกเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่ขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะคะคุณพีท พายพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พายเข้าใจค่ะ พีทดึงพายเข้ามาโอบกอดอย่างอบอุ่น ผมไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอกครับพาย ผมจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ คำพูดของพีททำให้พายรู้สึกอบอุ่นในใจ เธอรู้ว่าเธอโชคดีแค่ไหน ที่ได้พบกับผู้ชายดีๆ แบบเขา หลังจากนั้น พีทก็พยายามพูดคุยกับคุณหญิงแม่บ่อยขึ้น เพื่อให้คุณหญิงแม่เข้าใจและยอมรับในตัวพาย ส่วนพายเองก็พยายามที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคุณหญิงแม่มากขึ้น และแสดงให้เห็นว่า เธอเป็นคนดีและรักพีทมากแค่ไหน ความรักของพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็ยังคงจับมือกันแน่น และเดินเคียงข้างกันเสมอ เพราะพวกเขาเชื่อว่า ความรักที่แท้จริงจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ หลังจากที่ความสัมพันธ์ของพายกับพีทถูกเปิดเผย และต้องเผชิญกับการต่อต้านจากคุณหญิงแม่ ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนเดิม พีทพยายามอย่างหนักที่จะทำให้คุณหญิงแม่ยอมรับในตัวพาย ส่วนพายเองก็พยายามแสดงความจริงใจ ให้คุณหญิงแม่เห็นว่า เธอไม่ได้หวังอะไรจากพีทนอกจากความรัก คุณหญิงแม่คะ พายขออนุญาตเข้ามาดูแลคุณหญิงแม่นะคะ พายเอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง ขณะที่เธอไปเยี่ยมคุณหญิงแม่ที่บ้าน คุณหญิงแม่มองพายด้วยสายตาเฉยเมย ไม่ต้องหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ พายไม่ท้อ เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจคุณหญิงแม่ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารที่ท่านชอบ การช่วยดูแลสวน หรือแม้กระทั่งการนั่งอ่านหนังสือให้ท่านฟัง ความพยายามของพายทำให้คุณหญิงแม่เริ่มใจอ่อนลงบ้างเล็กน้อย แต่ท่านก็ยังคงไม่ยอมรับพายอย่างเต็มที่ ในขณะที่ความรักของพายกับพีทกำลังถูกทดสอบ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น พีทถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินจากบริษัทออกแบบที่เขากำลังจะเปิดตัวลง ทำให้บริษัทต้องปิดตัวลง และพีทต้องตกงาน ผมไม่ได้ทำนะครับพาย พีทพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคับแค้นใจ ผมไม่ได้ทำ พายมองพีทด้วยความเชื่อใจ พายเชื่อคุณค่ะคุณพีท เธอรู้ว่าพีทเป็นคนดี และไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นได้แน่นอน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของพีท พายอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เธอคอยให้กำลังใจเขาในการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และช่วยเขาในการหาหลักฐานต่างๆ มาแก้ต่าง คุณไม่ต้องกังวลนะครับคุณพีท พายจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ คำพูดของพายทำให้พีทรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะเชื่อใจและสนับสนุนเขาได้มากขนาดนี้ คุณหญิงแม่เมื่อทราบข่าวเรื่องที่พีทถูกกล่าวหา ก็รู้สึกเป็นห่วงลูกชายมาก ท่านกลับมาหาพีทและเห็นพายกำลังอยู่เคียงข้างเขาเสมอ คุณหนูพายคะ คุณหญิงแม่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ขอบใจมากนะที่อยู่เคียงข้างตาพีท พายยิ้ม ไม่เป็นไรค่ะคุณหญิงแม่ พายรักคุณพีทค่ะ ความพยายามของพายและคำพูดที่จริงใจของเธอทำให้คุณหญิงแม่ยอมรับในตัวพายในที่สุด ท่านรู้สึกว่าพายเป็นผู้หญิงที่ดีและรักลูกชายของท่านมากจริงๆ ในที่สุด พีทก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้สำเร็จ และเขาก็ได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมา เขายื่นฟ้องร้องบริษัทคู่แข่งที่อยู่เบื้องหลังการกลั่นแกล้งเขา และชนะคดีในที่สุด นับตั้งแต่เหตุการณ์นั้น พีทก็เปิดบริษัทออกแบบของตัวเองอีกครั้ง และประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่วนพายก็ยังคงเป็นนักออกแบบกราฟิกอิสระที่เก่งกาจและมีผลงานเป็นที่ยอมรับ คุณพายครับ พีทพูดในวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ในออฟฟิศของเขา พายมองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย อะไรคะ พีทคุกเข่าลงต่อหน้าพาย พร้อมกับชูแรงเพชรเม็ดงามที่เปล่งประกายระยิบระยับ พายครับ แต่งงานกับผมนะครับ พีทพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและจริงใจ ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนอีกแล้ว พายถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ วันที่ความรักของพวกเขาจะผ่านบททดสอบที่ยากลำบากมาได้ และจบลงด้วยความสุข ค่ะ พีท ฉันแต่งงานกับคุณค่ะ พายตอบเสียงสั่นเครือ น้ำตาแห่งความสุขไหลรินลงมาอาบแก้ม พีทยิ้มกว้าง เขาลุกขึ้นสวมแรงลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของพาย ก่อนจะดึงเธอเข้ามากอดอย่างอบอุ่น
งานแต่งงานของพายและพีทจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม ท่ามกลางความยินดีของครอบครัว เพื่อนสนิท และผู้คนมากมาย บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและความสุข พีทในชุดทักซิโดสีขาว ดูหล่อเหลาและภูมิฐาน ส่วนพายในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ก็งดงามราวกับเจ้าหญิง ทุกคนต่างพากันชื่นชมในความรักของพวกเขา และต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละคือพรหมลิขิต ผมขอขอบคุณพายนะครับ ที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณคือพรหมลิขิตของผมครับ พายยิ้ม ฉันก็ขอขอบคุณคุณพีทเหมือนกันค่ะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน และทำให้ฉันได้รู้จักความรักที่แท้จริง ชีวิตคู่ของพายและพีทเต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และความรักที่ไม่วันจางหาย พวกเขายังคงเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว พีทยังคงเป็นสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จ และเป็นที่รู้จักในนามนักออกแบบผู้สร้างสรรค์ ส่วนพายก็เป็นนักออกแบบกราฟิกมืออาชีพที่มีชื่อเสียง และเป็นคุณแม่ที่น่ารักให้กับลูกชายฝาแฝดของพวกเขา น้องฟ้าและน้องคราม ในทุกๆวันที่บ้านของพวกเขาจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกชาย และเสียงหัวใจของพ่อแม่ที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน คุณพ่อคะ น้องฟ้าอยากเป็นนักออกแบบเหมือนคุณพ่อค่ะ น้องฟ้าพูดในวันหนึ่ง พีทยิ้ม ได้สิครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะสอนให้ ความรักของพวกเขาคือบทพิสูจน์ ว่าแม้จะมีอุปสรรคและความท้าทายเข้ามาในชีวิต แต่ความรักที่แท้จริงก็สามารถเอาชนะทุกสิ่ง และนำพาพวกเขาไปสู่ความสุขนิรันดร์ ในวันครบรอบแต่งงาน สิบ ปี พีทพาพายกลับไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่พวกเขาพบกันครั้งแรกอีกครั้ง เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของพวกเขาทั้งคู่ พายครับ พีทพูดพลางจับมือพายเบาๆ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเราแล้วนะครับ พายยิ้ม ใช่ค่ะ พี่มีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้อยู่กับพายแบบนี้ พี่รักพายมากนะครับ พายซบหน้าลงกับอกของพีท พายก็รักคุณพีทเหมือนกันค่ะ พวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรหมลิขิตเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจที่จะรัก และอยู่เคียงข้างกันเสมอ พายและพีทใช้ชีวิตคู่ด้วยความรัก ความเข้าใจ และความสุขที่ไม่วันสิ้นสุด พวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงสามารถเริ่มต้นได้จากความบังเอิญที่ไม่ธรรมดา แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะนำพาพวกเขาไปสู่ความสุขนิรันดร์ที่พวกเขาเลือกด้วยตัวเอง เรื่องราวของพรหมลิขิต หรือไม่ก็ตามของคนแปลกหน้า ได้กลายเป็นบทเพลงแห่งความรักที่ไพเราะและอบอุ่น บทเพลงที่บรรเลงอยู่ในใจของพายและพีทตลอดไป